อุยุอะยะอีกแล้ว อุยุอะยะอีกแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละวันแต่ละเว็น ครองอันดับสุดท้ายทุกวัน มีสมาธิที่ทางเดิน ไม่ใช่มองซ้ายมองขวา
รองเจ้าอาวาสเนี่ย ฮะ
มีสติอยู่ข้างหน้า รออยู่ เร็วๆ
ครูบาจูนมองหน้าเลย ครูบาจูนจะดุแล้ว ครูบาจูนจะดุ
ไปเรื่อยยิ่งใหญ่
โอ้ย ไปไหน ไปไหน เอาเลย